ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ ก็ขอสวัสดียามเช้าๆ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามพ่อเดือนคือเก่าครับพี่น้องเนาะ เป้าหมายพ่อเดือนมื้อนี้ก็สิมาขอเลขเด็ดโพนจอมปลวกครับพี่น้องเนาะ เป็นโพนเก่าแก่โบร่ำโบราณครับพี่น้องเนาะ เป็นทางผ่านของโบราณโพนนี้ครับพี่น้องเนาะ เป็นทางผ่านขึ้นโนน สมัยแต่ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดข้างบั้งไฟอยู่โพนนี่ล่ะพี่น้อง พอดีพ่อเดือนว่าอยู่นี่เฮี้ยนครับพี่น้องเนาะ เฮี้ยนแล้วก็แข็ง พ่อเดือนก็เลยมาขอเลขเด็ดพญาจอมปลวกอยู่นี่ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะ ว่ามื้อนี้พ่อเดือนสิได้ตัวใดครับพี่น้อง ไปรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง ของวันที่ 16 เนาะพี่น้องเฮา ไปรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับพี่น้องเนาะ ของวันที่ 16 รัฐบาลไทยครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้วยกันว่าพ่อเดือนสิได้ตัวใดเนาะมื้อนี้ กำลังทำพิธีครับพี่น้องเนาะ
ขอลาภนำ สิได้มีอยู่มีกินเนาะ ขอบารมี แก้วตาทิพย์ผู้เป็นจริงเลย เป็นบันดาลเมตตาประทานพรโชคลาภหลานในเด้อ ปู่ย่าตายายและแม่นางธรณี ในคุณค่าก็ดี ผีป่าผีไฮ่ผีนาผีบ้านผีเฮือนก็ดี เพิ่นมารับรู้รับทราบ มาเห็น มาอยู่มากิน เคี้ยวหมากสูบยา ลูกหลานเด้อ ประทานพรโชคลาภให้ลูกหลานมาอยู่กิน ขอให้เขาสามตัวตรงๆ
น้ำแดง
วันที่ 16 กุมภาพันธ์
กินน้ำแดงนะคะ
2568 นี้
อย่าถ่ายโลโก้
ติดแดง โชคลาภ
อย่าถ่ายโลโก้ ถ่ายโลโก้ติดแดง
สาธุ สาธุเนาะ
เออ กราบสมาธิดูซะ เออ กราบสมาธินะซะ เออ ตามทาง
ลุงเดือนนะคะ ลุงเดือนมาขอโชคขอลาภจอมปลวกนะคะ จอมปลวกโบราณเด้อค่ะ นี่ค่ะ
สมาธิสื่อกับจอมปลวก
จอมปลวกโบราณนะคะเนาะ สถานที่ตรงนี้ นานแล้วเด้อค่ะ ตั้งแต่สมัยหลายปีมาเนาะค่ะเนาะ เป็นจอมปลวกจนสิกลายเป็นหินแล้วค่ะนี่
สาธุ สาธุ อาจารย์กำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับ
ค่ะ
ขอสองตัวสามตัวตรงๆ เด้ออาจารย์
จอมปลวกภาษาลาวเขาเรียกว่าโพน
อาจารย์เดือนขอโชคเนาะค่ะนี่
โพน โพนเก่า ขอบคุณครับพิมพ์รอก่อนเนาะ
สาธุสาธุ
รอสักครู่ครับเดี๋ยว
รอรอครับรอ
รอได้รวยครับว่า
ให้อาจารย์นั่งสมาธิครับ
พิมพ์รอรอได้รวย อาจารย์ พ่อเดือนก็นั่งสมาธิเพื่อสื่อวิญญาณกับจอมปลวก เพลงมันเข้าไหม
อาจารย์เป็นจังไดน้อได้ตัวใดน้อครับได้เฮียง โอ้ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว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 
ตัวไหนเนาะอาจารย์
เพราะว่ามันเป็นทางนี้เนาะทางภูถาดเพิ่นยางลงไปลงมานะ
ครับ
มาจากพุ่นจากถาดลงมานี่
อ๋อ
เป็นทางผ่านของเพิ่น
ทางผ่านของเพิ่น
ค่ะ
ของบารมีปู่ถาดเพิ่นดูแลอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
โอ้ครับ
ปู่ถาดเพิ่น
ปูธาตุ
ปู่ถาดองค์พระธาตุอยู่วัดนี่แหละพระธาตุสามยอดนั่นแหละพระธาตุสามองค์น่ะ มันที่ดูแลปกปักในเขตนี้
บริเวณนี้ทั้งเบิดเลย
ครับมันจะมีพุ่นละทางลงมานั่นแหละมาตาม ประเทศเส้นนั้นน่ะ ทางมานี่
อืม
เพราะว่าเป็นเขตของเพิ่นนะ
เขตของเพิ่น
มีปู่ถาดเพิ่นดูแลอยู่ดอก
ครับ
ปกรักษา
ครับ
ก็คือว่า ผู้ชายโชคลาภอยู่ดอกมานี่
เพิ่นให้โชคลาภอยู่
ให้อยู่เนาะ
ครับ
อันตรงนี้
แต่ตรงนี้ก็บ่เคยมาดอกนี้มีครั้งแรกเลยล่ะ
ครั้งแรกที่มาหมองนี้
ครั้งแรก
เจ้าคนเราคิดว่าหมองนี้มันเป็นที่แข็งแห้
ขังแห้ง
ขังแห้ง
ไผกล้ามาไกลดอกอยู่ตรงนี้
อื
โอ้มีไผกล้ามาไกลเลย
มค่ะ
บ่มีไผกล้าเลย
ค่ะ
เจ้าของที่เจ้าของหน้าเพิ่นยังบอกว่า ไผกล้าไปเอาได้เลยเพิ่นว่าเพิ่นให้สามตัวตรงๆเลยตรงนี้
ค่ะ
อืม
คันให้คือให้สามตัวตรงๆเลยบ่มี กลับไปกลับมาบ่มีเพิ่นว่า
อืม
สุดยอด
ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ก็ได้แล้วที่เนาะ
มื้อนี้ก็ได้แล้วเพิ่นให้แล้วเนาะ
ให้แล้วครับผม
อ่า
สามตัวตรงๆคือว่าแล้วเนาะ
ครับผมเพิ่นให้สามตัวมาแล้ว
ตัวใดเนาะล่ะ
ตัวใดแน่นอน
ตัวเนาะ
330
330
ค่ะ
330
330
330กับ49
330กับ49
ครับอาจารย์เดือนเด้อ
อาจารย์เดือนสื่อวิญญาณนะครับ
FC เนาะ
สื่อวิญญาณยังก็พระยังก็โอ้ย
จอมปลวกให้โชค
จอมปลวก
จอมปลวกให้โชค
จอมปลวกให้โชค
จอมปลวกโบราณเนาะ
ปลวกโบราณ
โบราณให้โชค
นี่จอมปลวก
แล้วก็แคปหน้าจอเลยเด้อ
เดือนพอเดือนเว่าอีกสักเท่านึงครับ
เลขบ่
ครับ
330เนาะ
ครับ
330เลข3ตัวบน
ครับ
ตรงนี้ก็คงสิเป็นเลขล่างกับ49นี่
49ครับผม
มันก็ออกเลขบนใดคือกันล่ะเนาะ
ครับกลับไปกลับมาแน่เนาะ
กลับไปกลับมาเนี่ยฮะก็
ครับ
ตรงแห้งหลาย
ครับ
มันก็บ่แน่นอนบางเทื่อมันก็ขึ้นออกบนก็ได้
อืม
หรือบนออกล่างก็ได้จังซี่
ครับ
โอเค
พี่น้อง FC ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
พิจารณาดูกับ
พิจารณาเบิ่งซอยกันใส่ดุลพินิจเบิ่ง
สำคัญ
ครับ
เพื่อเป็นไปได้เนาะ อาศัยบารมี
3 กับ 49 นะครับ
บารมี
อ่ะ ขอบคุณเดือนหลายครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากเอฟซีแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ
ก็
ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไป
ครับ ขอสวัสดี
สาธุ
ครับ
สาธุ
คนสุรินทร์ทีวี
ครับ
ค่ะ
เพชรพารวย หรือว่า
ร้อยทรัพย์
อุกลันเนาะ
ค่ะ
มา หรือว่าหลายๆ ช่องล่ะที่มามื้อนี้ผมเองก็บ่ฮู้
ค่ะ
ฮู้แน่บ่แน่ จำได้แน่บ่แน่ ก็เลยก็
ครับ
ขอขอบคุณเนาะที่ได้มาติดตามแนวทาง
ครับ
ครับ
ให้เอฟซีได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้
ครับ
ค่ะ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ จงดลบันดาลเด้อ ให้เอฟซีเพิ่นได้รับโชครับชัย ให้เพิ่น
ครับ
ให้เข้าสามตัวตรงๆ ได้ในวันที่ 16
ครับ
กุมภาพันธ์ 2568 นี่
ครับ
ค่ะ
ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนที่เพิ่นได้ติดตามหรือว่าได้เบิ่งคลิปของคนสุรินทร์ทีวี หรือว่าเพชรพารวยหลายๆ ช่องเนาะอุปลัน
ครับ ครับ
ครับ
มาติดตามแนวทาง
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้เอฟซีได้นำไปพิจารณาเสี่ยงโชคเบิ่ง
ครับ
เพื่อเป็นบารมีองค์ปู่ธาตุหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้
ครับ
ก็คงสิดลบันดาลประทานพรโชคลาภให้พี่น้องหรือว่าลูกเต้าหลานที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้ ลองไปเบิ่ง
ครับ
นำไปวิเคราะห์เนาะ
เสียงนกบอกว่าออก
ออก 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 นกว่าออก ออก ออก
สุดท้ายนี่เนาะ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนจงหมานๆ ปังๆ เฮงๆ เด้อ ในงวดวันที่ 16
ครับ
กุมภาพันธ์นี่ก็ขอ
ครับ ขอให้ออกตัวนี้เนาะ
ขอให้ออก 330 นี่เด้อ
ค่ะ
กับ 49 นี่
ค่ะ
ครับ สาธุ สาธุ สาธุ
บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลนี่เด้อ โชคลาภ
ครับพี่น้องของบ่าวสังขารเนาะ มื้อนี้ผมเองก็พามาตามเลขเด็ดพญาจอมปลวกของพ่อเดือนคือเก่าครับพี่น้องเนาะ เป้าหมายพ่อเดือนมื้อนี้ก็สิไปรัฐบาลไทยของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับพี่น้องเนาะ ของวันที่ 16 สิฮอดนี่พี่น้องเนาะ เป็นของรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง พ่อเดือนมาขอนำพญาจอมปลวกครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ เป็นพญาจอมปลวก เป็นทางผ่านที่พ่อเดือนบอกเนาะ เป็นทางผ่านของโบราณโบราณครับพี่น้อง เป็นโพนเก่าแก่โบราณโบราณอีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อเดือน เป้าหมายเพิ่นก็สิไปรัฐบาลไทยครับพี่น้อง ของวันที่ 16 เนาะ ผมเองบ่าวสังขารขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามบ่าวสังขาร หรือเข้ามากดไลค์กดแชร์บ่าวสังขารเนาะ ผมเองบ่าวสังขารขอบคุณทุกท่านครับผม ผมเองขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับผม